กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันท่ามกลางบรรยากาศสายฝนโปรยปรายนะครับ ตั้งแต่ตี 3 ตี 4 ครับ FC คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบานะครับ ยังบ่หยุดตกกันเลย บ่รู้ว่าอิหยังจะเกิดขึ้นข้างหน้า เมื่อกี้นี้แอดวิไลเบิ่งข่าวกรมอุตุนะครับว่าหัวพายุยังอยู่ลาวอยู่นะครับ นี่ขนาดหัวพายุนะครับ ยังอยู่ลาวอยู่ ยังตกแล้วนะครับ FC ยังไม่ข้ามฝั่งมาทางไทยเลยนะครับ คิดว่านะครับ ตามเบิ่งข่าวว่า หัวพายุจะผ่านมาที่นครพนม สกลนครนะครับ อุดรธานี หนองบัวลำภู เมืองเลย และจะเกี่ยวขึ้นเมืองเหนือนะครับ FC บ่ลงใต้นะครับ พายุลูกนี้จะเกี่ยวขึ้นทางเหนือ ผมก็แปลกคือกันนะครับ จะวกขึ้นไปหาพี่น้องทางเหนืออีก อ้าว ซ้ำดาบสองดาบสามนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องทางเหนือถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าตามเบิ่งข่าวนะครับ รอยร่องมรสุมจะขึ้นเหนืออีกนะครับ แต่ว่าเข้ามาทางนครพนม สกลนครนะครับ ข้ามลาวมานะครับ มาทางแถวสะหวันนะเขต คำม่วนแถวนี้นะครับ จะข้ามมานี่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าจะวกขึ้นไปทางเหนือ กะธรรมดานะครับ เฮาอยู่ใต้ฟ้านะครับ แล้วกะภัยธรรมชาตินะครับ บ่มีผู้ใดสร้างขึ้น แล้วก็บ่มีผู้ใดยับยั้งได้ เพียงแต่ให้เฮาระวังนะครับ อย่าประมาทนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่อย่าใช้ชีวิตประมาท ให้ระมัดระวังดูแลสิ่งของนะครับ บ้านเรือนเฮากะเอาพยายามซ่อมให้แข็งแรงนะครับ หม่องใดชำรุดผุพังเฮาก็พยายามซ่อมแซมไปนำนะครับ รักษาสุขภาพ ดูแลสุขภาพให้ดี แล้วก็ FC คุณพ่อคุณแม่ที่ใช้รถใช้ลาใช้ถนนนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยความระมัดระวัง ถ้าฝนแฮงหนักจนเกินไปเฮาก็หยุดพักนะครับ เอาความปลอดภัยไว้ จะเป็นการดีที่สุดนะครับ นี่เป็นความห่วงใยจากช่องวิไลให้โชคนะครับ เอาครับ แอดวิไลมาในคลิปนี้นะครับ จะพา FC คุณพ่อคุณแม่ข้ามโขงไปเอาเงินกีบกัน เป็นลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่ 20 กันยายน 2567 ลาวพัฒนาแนวทางของพ่อกล้วยนะครับ ส่งมาให้ฝากตอน FC ทางช่อง สำหรับสายเงินกีบกัน ช่วงนี้แม่น้ำโขงเอ่อคักนะครับ ท่วมแถวหนองคาย แถวบึงกาฬนะครับ ถือว่าท่วมหนักคือหนองคายนะครับ แถวโพนพิสัย โซ่พิสัย ปากคาด แถวบุงคาแถวนี้ท่วมแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นลุ่มต่ำนะครับ แถวบ้านเวียงคุกแถวนี้นะครับ เพราะว่าแอดวิไลเคยไป แล้วก็เบิ่งภาพในข่าวท่วมอีหลีนะครับ เอฟซี เอาจั่งใดกะขอให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วนะครับ ให้ผ่านพ้นไปโดยเร็ว เอาครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ จะพาคุณพ่อคุณแม่เอฟซีทางช่องนะครับ เข้าไปเบิ่งนะครับ ลาวพัฒนาแนวทางของพ่อกล้วยนะครับ เฮาข้ามโขงไปเอาเงินกีบกัน ช่วงนี้คือจะขี่เรือลำบากนะครับ เฮาต้องขึ้นสะพานที่ด่าน ตม. หนองคายอย่างเดียวนะครับ ข้ามไปเอาเงินกีบ อยู่บึงกาฬก็ยังสร้างบ่ทันเสร็จนะครับ เฮาต้องขึ้นสะพานที่ ตม. หนองคายดีกว่านะครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ครับ เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ลาวพัฒนาของพ่อกล้วยนะครับ งวดนี้นะครับ มาเบิ่งนำกัน เฮามาเริ่มจากพ่อกล้วยส่งมาครับ จากหลัก 10 ก่อนนะครับ พ่อกล้วยส่งหลัก 10 หลักหน่วยมาให้พร้อมนะครับ หลัก 10 นะครับ หลัก 10 มี 8 9 0 1 2 8 9 0 1 2 นี่คือหลัก 10 นะครับ ต่อไปหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยมี 5 6 7 8 5 6 7 8 นี่คือหลักหน่วยหลัก 10 นะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี เป็นลาวพัฒนาเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี งวดประจำ 20 กันยายนครับ 2567 มาเบิ่งตัวเน้นกันนะครับ พ่อกล้วยเน้นมาสามคู่นะครับ คู่แรกครับคือ 05 15 25 นี่คือตัวที่พ่อกล้วยเน้นนะครับ ตัวรองนะครับจะมี 06 17 18 28 95 นะครับ นี่คือลาวพัฒนานะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับ เน้น 3 ตัวนี้นะครับ FC 05 15 25 นะครับ อันนี้เป็นตัวรอง รองจะมี 06 17 18 28 95 นะครับ นี่คือลาวพัฒนานะครับ ข้ามโขงไปเอาเงินกีบกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอามาฝากมาต้อนกันสำหรับสายเงินกีบนะครับ ลาวพัฒนา 20 กันยายนครับ 2567 นะครับ สำหรับสายลาวพัฒนาเฮานะครับ ปรับมุมกล้องให้ FC คุณพ่อได้แคปหน้าจอกัน อาจจะทวนตัวเลขให้ฟังอีกรอบนึงนะครับ หลัก 10 8 9 0 1 2 หลักหน่วยนะครับ 5 6 7 8 แนวทางบนล่างนะครับ ชุดที่คุณพ่อกล้วยเน้นนะครับ มี 05 15 25 3 คู่นะครับ ตัวรองจะมี 06 17 18 28 95 นะครับ นั่นคือตัวรองนะครับ มักชอบแคปหน้าจอไว้ครับ พิจารณา เอามาฝากมาต้อนกันนะครับ สำหรับลาวพัฒนาช่วงแลงๆ นะครับ ได้เฮกัน ช่วงเช้านะครับ แอดวิไลก็ปล่อยแนวทางรัฐบาลไทย ถือว่าปล่อยไปหลายสำนักแล้ว สองสำนักแล้วนะครับ มีดับล่างตัวตรงนะครับ เซียนดื้อด้านแล้วก็ได้มาแล้วนะครับ ซอง 50,000 ล่างอย่างเดียวนะครับ ปล่อยไปนะครับ ตอนนี้ทางแอดวิไลก็กำลังนะครับ อัดลาวพัฒนา ลงลาวพัฒนาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ ครับ สุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป รอคอยติดตามรัฐบาลไทย จะเป็นสำนักใดต่อไปนะครับ จากลาวพัฒนานะครับ รอติดตามกัน เดี๋ยวทางแอดวิไลจะลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันไปเรื่อยๆ อยู่ดีมีแฮงครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ